สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาว สบายดี คลิปนี้นะคะเราจะมาทำอ่านพลังงานไพ่นะคะ เป็นแบบ random นะคะ random คือมีพลังงานไพ่คลิปของหมอแจนที่ดึงดูดนะคะ เพื่อนๆที่รักที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยไหมนะคะ คุณจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยไหม เป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบ random นะคะ คุณกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยนะคะ เอาละเรามาอ่านพลังงาน random นะคะ เขาหรือเธอคนนี้จะมีพลังงานเป็นแบบไหนบ้าง การอ่านพลังงานครั้งนี้นะคะ เป็นแบบ random นะ คลิปนี้นะคะ ดึงดูดเรียกคุณมานะคะ ที่คุณได้รับชมนี้นะคะ จนจบนะคะ น่าจะเป็นพลังงานที่ดีๆนะนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลย ไพ่ใบแรกที่เปิดออกมา ว้าวสุดๆเลย ว้าวนะคะ ไพ่สองถ้วยนะ คุณกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยนะคะ มีความรู้สึกดีต่อกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ มอบความรักให้และได้รับเท่าเทียมกันนะคะ มีพลังงาน energy ของความรักที่ดีงาม ความรักที่เป็นเหมือนเนื้อคู่ ความรักที่เป็นเหมือนว่านะคะ เราตามหากันจนเจอนั่นเองนะคะ ชายและหญิงนะคะ เอาล่ะ เป็นความรักที่ดีงามนะคะ นะคะ คุณรักเขา เขารักคุณมากนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ขอดูพลังงานใบที่สองนะคะ ว้าวนะคะ Seven of Cups นะ ความรักความฝันจินตนาการหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันสามารถนะคะ มันสามารถ มันเหมือนว่ามันสามารถโยงใย มันสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้นะคะ คุณนะคะ หรือเขานะคะ อาจจะเคยฝันถึงใครสักคนนะคะ ในห้วงความฝันนะคะ ว่าเขาอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งในรู้สึกความรู้สึกในห้วงนั้นนะคะ ว่าเขาได้เคยเอ่อเจอคุณแล้วในความฝันในจินตนาการนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าก็ได้ วันนี้เขาได้เจอตัวคุณแล้วนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาดูต่อนะ Knight of Cups นะคะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ มีความรักมามอบให้คุณนะคะ ความรักที่เขาคิดว่าเขาไม่เคยที่จะมอบให้ใคร ไม่เคยที่จะจริงใจกับใครเลยนะคะ รู้สึกแต่คุณเท่านั้นนะคะ เป็นความรักนะคะคนคนนี้นะคะที่คุณรอคอยนะคะ จะได้สมหวังนี้นะคะ ไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะนะคะ อืมนะคะ มีความเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ King of Pentacles ทำงานเก่งนะคะ มีฐานะดี ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ อืมนะคะ เอ่อ มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้คุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะคะ ในความรักการดูแลเอาใจใส่นะคะ ซื้อของฝันให้นะคะ มอบความรู้สึกดีๆ มีความโรแมนติกให้นั่นเองนะคะ การพูดคุย การติดต่อสื่อสารนะคะ จะเป็นไปอย่างดีนะคะ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นคนที่ชาญฉลาดว้าว คนที่คุณรอคอยจะได้สมหวังนะคะ มีพลังงานของอ่า ดาวพุธนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการติดต่อสื่อสารนะคะ ออนไลน์ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าผ่านมาทางงาน ผ่านมาทางลูกค้า หรือผ่านมาทาง การเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ แล้วมีความรู้สึกดีๆถึงกันนะคะ คุณกำลัง คุณกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยนะคะ สามไม้เท้า ความรักนี้มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นนะคะ โดยการที่ทำงานด้วยกันก็ได้ เจอกันทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นอะไรที่เคมีตรงกันเข้ากัน มอบความรักความรู้สึกดีๆให้ ช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ให้คุณมีความ ให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความรักมีอาการเอาใจใส่นะคะ มีการ take care นะคะ ค่อนข้างพูดจาดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฐานะดี เอาละนะ เรามาดูกันต่อนะ random นะ ไพ่จากอ่านว่าอะไรบ้างคะ เอาละนะ บางครั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ในอดีตนะคะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนที่ดูใครคบใครนะคะ พินิจพิจารณา แต่ตอนนี้ Four of Swords ในการเลือก ในการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการเลือกนะคะ ในหยุดนะคะ หยุดนิ่งของการเลือกแล้วนะคะ หยุดนิ่งของการคบใครหลายคน หยุดนิ่งของการที่เป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะ เมื่อเขาได้พบคุณนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า Knight of Cup นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มีพลังงานที่นะคะ รู้สึกดีช่วยเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน รักมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ King of Cup ความรักนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาหยุดนะคะ อยากหยุดหยุดมองหาสิ่งอื่นเมื่อพบเจอคุณนั่นเองนะคะ มีความรักที่มากขึ้นนะคะ มัน มันค่อยๆพัฒนา มันเพิ่มพูนขึ้นนะคะ อืม เพิ่มพูนขึ้นนะคะ ความรักพัฒนาขึ้นนะคะ King of Cup ความรักที่เต็มเปี่ยมที่ล้นด้วยหัวใจรักที่เขามีต่อคุณนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาดูต่อนะ เราอ่านพลังงานต่อ เป็นพลังงาน energy ดีๆ เป็น energy บวกๆนะคะ สำหรับ Random สำหรับคนที่พบคลิปนี้นะคะ เอาล่ะนะ เขาบอกว่า King of Pentacle นะคะ มาถึงที่ Four of Pentacle นะ เขาบอกว่าเขาคนนี้นะคะจะแสดงความเป็นเจ้าเจ้าของคุณอย่างชัดเจนนะคะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้นะคะอาจจะเป็นมอบความรักความรู้สึกดีๆให้นะคะ การดูแลนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะคะสร้างความมั่นคงกันในอนาคตมีความหึงหวงมีความการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณอย่างชัดเจนนั่นเองนะเขาบอกว่า The Magician นะคะ เป็นคนที่พูดจาดีนะคะติดต่อสื่อสารพูดคุยมีความรู้สึกดีต่อกันมันเหมือนว่านะคะเขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นพรอ่ะเป็นของฝันจากจักรวาลที่นะคะมาอยู่ในมือเขาอืมแสดงว่าตอนแรกเขาพบเจอคุณนะอาจจะผ่านงานผ่านติดต่อผ่านงานผ่านการเป็นลูกค้าผ่านเพื่อนผ่านอะไรก็ได้นะคะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาก่อนนะคะอืมทำให้เขาตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจบอกความรู้สึกของ ของเขาเองให้คุณได้รับรู้หยุดอืมหยุดค้นหานะคะทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะหยุดที่คุณนะคะอืมนะหยุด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 อยู่ตรงนี้ที่คุณเท่านั้นเพราะว่าความรักที่เขามีให้คุณนั้นนะคะมันเยอะมันมากมายนั่นเองนะ เอาละค่ะนะคะ เขาบอกว่าพลังงานต่อไปนะคะเรามาดูกันต่อเอาละนะเอาละนะ เขาบอกว่าเป็นความสุขซึ่งกันและกันมีการเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะใครบางคนอาจจะมีการนัดเดทนะคะไปดื่มกินบางครั้งนะคะอาจจะมีการจัดงานปาร์ตี้หรือการจัดงานแต่งงานหรืออะไรก็ได้นะคะ Three of Cups นะคะเป็นความรักที่เป็นความสุขอ่าเป็นความรักความสุขนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลทางด้านการงานนะคะประสบความสำเร็จนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะบางคนนะรู้สึกดีต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลการประสบความสำเร็จนะ มันเป็นอะไรที่ดีอ่ะมันเหมือนเขาเข้ามาสนับสนุนในเรื่องการงานของคุณนะคะในความสุขในชีวิตของคุณด้วยนะคะ มีความจริงจังอ่ามีความจริงใจมีอ่ามีความจริงจังมีความตั้งใจมีความอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะอะไรได้ด้วยตนเองเป็นคนที่เก่งอ่านะมีหลักทรัพย์คำพูดดีพูดจาดีมีพลังงานดาวพุธนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่า ทำงานที่ใช้คำพูดเช่นการติดต่อสื่อสารทำธุรกิจหรืออะไรแบบนี้เป็นคนจริงจังชัดเจนด้วยนะคะ มีพลังงานของความรักความน่ารักนะคะความโรแมนติกมีความอบอุ่นอ่อนโยนดูเหมือนเด็ก ดูเหมือนเด็กด้วยนะคะความรู้สึกที่คุยกันนะคะเหมือนว่าเรารู้สึกเหมือนว่ามีความรักในวัยเด็กได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งความรักในวัยเด็กไม่ใช่ความรักแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึกทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเหมือนว่าเราเจอคนนี้เราคุยพูดคุยกับคนนี้นะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราดูกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเฟชชี่อะไรประมาณนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูต่อนะ คุณกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยเอาละนะมาดูพลังงานต่อนะ อืม คนคนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นจริงจังตั้งใจนะทำงานบ้างานด้วยนะคะอืมบ้างานมากๆเลยเขาจะสร้างตัวตนฐานะอะไรได้ด้วยตนเองนะคะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดอืมนะคะทำงานหนักเหนื่อยนะคะเพื่อคุณนะ มีความรวยนะคะมีความเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แสดงว่า ตั้งแต่คบกับคุณมามีสิ่งดีๆบางสิ่งบางอย่างที่เจริญเติบโตขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินของเขาหรือของคุณด้วยก็แล้วแต่นะคะมุ่งมั่นทำงานหาเงินเพื่อรอคอยเพื่อจะเป็นความรักเพื่อจะมาเป็นความสุขของคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเรามาขอเปิดเพิ่มอีก อ่า Knight of Pentacles การวางแผนนะคะการวางแผนชีวิตนะคะ การวางแผนชีวิตคู่ที่จะเป็นไปในอนาคตนะคะสร้างความมั่นคงนะคะเงินนะงานนะชีวิตคู่นะที่ร่วมกับคุณนะ Knight of Pentacles มันเป็นความสุขความสมหวังนะคะบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้เขานะคะตัดสินใจ ตัดสินใจเลือกคุณนะคะคนที่คุณรอคอย อันนี้คือเป็นเหมือนว่าคนที่คุณรอคอยสิ้นสุดการรอคอยแล้ว Judgment นะคะได้รับคำประกาศนะคะการเปิดตัวการแต่งงานการเปิดเผยความในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สมหวังนะคะการรอคอยสิ้นสุดลงนะคะทำงานหนักเหนื่อยมารอคอยเพื่อวางแผนการในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะคะประสบความสำเร็จวางแผนในอนาคตมีคุณอยู่ในนั้นนะคะ Judgment คำประกาศนะคะการแต่งงานนะคะการรับรู้ถึงความรักความรู้สึกที่อยากให้คนอื่นได้รับรู้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะอันนี้จะเป็นพลังงาน Energy นะคะที่ Random นะ Random นะคะถ้าเกิดใครได้พบคลิปนี้ก็เป็นพลังงานดีๆเป็นพลังงานบวกที่นะคะหมอแจนได้ทำให้คุณนะคะกำลังจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะในการรับชมคลิปนะมีคนรู้ที่รู้สึกดีๆกับคุณเป็น buddy partner หุ้นส่วนเนื้อคู่คนที่คุณเคยฝันก็ได้หรือเขาอาจจะเคยฝันเห็นคุณบางทีคุณอาจจะเคยฝันเห็นใครแต่ในความรู้สึกในความฝันนั้นนะคะอาจจะไม่เห็นหน้าจะไม่เคยเห็นหน้าหรือเอ๊ะคนนี้คือใครแต่ในความรู้สึกเรามันเหมือนเอ๊ะคนนี้เป็นคนรักของฉันนะคะในความฝันนะ เอาละค่ะคนคนนั้นนะ คนที่คุณรอคอยนั้นนะคะจะได้สมหวังนะ อันนี้เป็นคลิปแบบแรนดอมนะคะ เพื่อเป็นพลังงานบวกๆให้กับทุกคนทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขนะคะในการรับชมคลิปนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็นะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะกด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเวลาที่มีการอัปโหลดคลิปจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปก่อนใคร การดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือการจัดเลขมงคลนะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะมีสองอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะโอน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ ไม่ต้องจองคิวนะคะ เพราะว่าพิมพ์คำถามไม่ต้องจองคิวนะคะ โอนเงินมาแล้วพิมพ์คำถามทิ้งไว้ เราจะตอบคำถามคุณนะคะ ประมาณไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในการพิมพ์คำถาม คุณจะได้รับคำตอบเป็นแบบข้อข้อความพิมพ์กลับไปนะคะ การดูดวงแบบพูดคุยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราจะคุยกันภายใน สามสิบ นาทีนะคะ คุยแบบไม่เปิดกล้องนะคะ ถามคำถามในระยะเวลา สามสิบ นาที แต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาความรักความสัมพันธ์หรืออยากนะคะ หาทางออกปลดล็อกความรู้สึกชีวิตจิตวิญญาณอยากระบายความทุกข์ความเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เข้าคอร์สนะคะ ราคา สองพัน บาทนะคะ จะคุย สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ ทุกสัปดาห์ สี่ ครั้ง หรือจะคุย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สอง ครั้งก็ได้นะคะ วันเวลาตามที่เรานัดหมายกันนะ ท่านใดที่สนใจที่จะจัดเลขมงคลเพื่อเสริมดวงนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานการติดต่อสื่อสาร ทำงานด้านออนไลน์นะคะ หรือเสริมการงานการเงินโชคลาภนะคะ โชคลาภต่างๆ เงินที่ได้เข้ามาง่ายๆนะคะ หรือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท การจัดเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่เบอร์มือถือ ไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ สามารถใช้ ไปดูรีวิวได้ในช่องชุมชนนะคะ หรือท่านใดที่นะคะ อยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะ คนรักเก่าติดต่อกลับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะ แล้วก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ถึงแอดไลน์ ไอ ดี มา รายละเอียดลิงก์นะคะ อยู่ใต้ คอมเมนต์นะคะ ที่ปักหมุดไว้นะคะ มันจะมีลิงก์หรือ ไอ ดี ไลน์ เจ เอ็น แจน หกหนึ่งหกเก้าหนึ่ง นะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นถึงแอดไลน์มานะคะ การดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ ไม่ถามคิวก่อน คุณต้องโอนยอดพร้อมส่งสลิปมาก่อน เราถึงจะแจ้งคิวให้คุณไป และคุณก็เลือกเวลากลับมานะคะ ตามนี้ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ